ผมแมงทับภูชาแนลนะฮะเนาะก็
ปากมันไม่ใช่ขยับทำให้มันขยับได้
นะครับ
มาป้าชอบมา
พี่พัลลี่ก็ทำหวายนะครับมืดจัง
มานี่เจ้านะ จับให้นิ้วนี่ จะไปตัดกล้วยนี่ข้างป้ายกกอก
ไปจับโทรศัพท์
มันแก่แล้วป่ะ
พี่พัลลี่ก็ทำหวายอยู่นะฮะแกะกาบหวายนะฮะ
โอ้เอาคลิปก่อนเด้อ
จับนั่นละจะได้
FC
นี่ป่ะ
เออ
ไปเลยไปเลย
นี่
วันนี้ไปแล้วค่ะวันนี้ไปตัดกล้วยค่ะพรุ่งนี้มีงานค่ะ
นี่ อ่า เราก็ไปตัด
ตัดกล้วยเครือเยอะ
ทางตามก็ตัด
ตัดกล้วยเครือใหญ่เลยค่ะ
ต้นกล้วยอยู่นะฮะ
วันนี้ยายซอจะมาตัดกล้วยนะคะ พรุ่งนี้จะมีงานใหญ่จ้า
นะฮะ จังตั้มก็จะไปตัดกล้วยนะฮะเนาะเพราะว่ามันเครือใหญ่นะฮะเดี๋ยวมันจะล้มนะฮะ
ว่าทำไมมองไม่เห็นเลยอ่ะมันมืด
FC
ตามเจโซตาม
ตั้งตั้มก็จะตัดกล้วยแล้วนะคะ
แมงทับพลู
ฮะ
เครือนี้เหลืองแล้วนะคะ
มาทำ อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ย3 เดือนแล้วเพิ่งจะได้กิน
ค่อยเอารูปนี้ก่อนค่อยเอารูปนี้ก่อน
เหลืองราคาใหญ่ยาวเลยจ้า
ฮะ
อันนี้คือ
กกล้วยข้างป้ายกกอก
กกกล้วยนะคะไม่ใช่กกอกนะคะ
กกล้วยค่ะนี่
กกล้วยนะฮะ
ป้ายกกอกอยู่ตรงนี้กับกล้วยค่ะเห็นไหมคะ เห็นกล้วยเห็นไหมติดป้ายเดียวกันเลยค่ะ
กกอกนะ FC
ใหญ่
ช่างตั้มก็จะตัดแล้วนะฮะ
ทั้งใหญ่ทั้งเครือยาว
FC
โอ้ย
สมบูรณ์มากเด้อกล้วยพี่น้องเอ้
สมบูรณ์มากเพราะว่ามันจะ
จับไว้
ย
ล้มติดป้ายนะ FC เนาะ
จับไว้เดี๋ยวจะหล่น
พันของประเทศเลย
อันนี้กล้วยพันธุ์น้ำว้าของพันธุ์พระเทพ
ดูป้ายกับกล้วยจ้ะดูป้ายกับกล้วยนะคะเห็นไหมคะ
คือแบบว่า
ดูป้ายกับกล้วยเห็นไหม
คือ นะโอ้ยกล้วยสมบูรณ์มากนะ
ดู ต้องดูป้ายกับกล้วยก่อนมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมคะ
ล้มแล้วฮะโอ้โห ลงนะฮะ
ต้นกล้วยกับป้ายตรงเดียวกันเลย
พี่ตามเอาไหวไหมคนเดียว
ไม่ไหว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะฮะ
จับ เดี๋ยวมาจับให้
เอา
ต้องหามสอง
มาแล้ว
เอามาตัดจ้ะ
เดี๋ยว
โอ้ตัดยา
ฮะ
ตัดหญ้าเลยบ่
อ๋อ
เอา
โอ้ทีเดียว โอ้ยโอ
โอ้โอเค้ นะครับ
สองทีมาให้ยายซอถือมีดมา
ได้แล้วนะครับ หนักนะฮะ
เอา
ข้างป้ายกกอก
ตึงนะคะรอมา3
กก
เดือนแล้วค่ะ
นี่เป็นหวีใหญ่มากเลย FC แล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะ
สับอันนี้เลยรถ
FC
เอาไปไว้ตรงกองมัน
ดูสินะคะกล้วยใหญ่มากเลยเครือใหญ่มาก ต้นนี้เพิ่งจะได้กินครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกเลยนะฮะ
จากของปีที่แล้วยังต้นน้อยอยู่เลยจ้ะ
อ๋อ
มันเมื่อก่อนมันเป็น
พอมา สวนมัน
ไม่มันเป็นร่องตรงนี้น่ะมันเป็นร่องแล้วทีนี้มันกล้วยนะแม่ปลูกเป็นแถวเลยแล้วทีนี้ก็
มันเป็นร่องอ๋อ ร่อง อ่าฮะ
เอาดินมาถมเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
ให้มันเสมอก็ ต้นกล้วยเนี่ย
เหลือต้นเดียวด้วยนะ
มันก็ขึ้นเองของมัน
เออนั่นแหละมันเหลืออยู่ต้นเดียวสุดท้ายเลยนะ
ขึ้นเองธรรมชาติอ๋อ
ขอแถวบริเวณนี้น่ะนอกนั้นโดนตัดหมดเลย
ใช่โดนตัดหมดเลย
น่าสงสารมากเลย
ใช่นะฮะ
เหมือนมันจะเกิดมาเพื่อคู่กับป้ายนะเหมือนมาอยู่เป็นเพื่อนป้ายกกอกนะ <laughs> กอนี้นะ
เพราะว่ามันกอเดียวนอกนั้นเขาเอาถมดินหมดอ่ะ
เขาอื่นมันก็ไม่ขึ้นนะป้าชอบ
แล้วก็อื่นไม่ขึ้นนะ
เออ นี่จะขึ้นอีกแล้วสองต้น
มีพี่เดียเนาะนะต้นฮักนะมาขอหน่อไป
หน่อไป
ขอหน่อกล้วยไปปลูกที่นู่นอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะ
แล้วแกเอาไปหรือเปล่า
เอาไปแล้วสองหน่อ
เอาไปสองหน่อนะฮะ
เพราะว่าแกเห็นว่ามันกล้วยมันสวยอ่ะดูสิกล้วยมันโอ้โหใหญ่มากนะ
กลมป่องเลย
แล้วเครือหนึ่งนี่ได้ประมาณ10หวีเลยนะนี่
10 หวี
10กว่าหวีนั่นแหละเนาะ
หวีนึงประมาณ18 ลูก 18ก็16
5 6 7 8
8 10 12 14 15 15โอ้แต่อันนี้น่าจะ
อันนี้แปดนะคะนี่แปด
นะครับ
นี่สุกแล้วนี่
ก็จะ
16
ตัด
7เหรอ
ตัดอีกต้นวะหรือยังไงอะ
ไม่แต่งใบ
แต่งใบเฉยๆนะฮะ ตัดต้นเดียวนะฮะเนาะเพื่อจะไม่ให้มันล้มทับป้ายนะครับ FC
ไม่เพราะถ้าเราตัดเครือแล้วเราต้องตัดอันนี้เพื่อที่จะให้มันเป็น
ก็
เป็นอะไรนะไม่เป็น
ตรงตรง
ปีขึ้นมาใหม่อีก
อ๋อเป็นปีใหม่เนาะ
ต้นต่อไปอ่ะ
ตกแต่งนะฮะตกแต่ง
นั่งอยู่กับใครอ่ะ
พี่เฟื่อง
ทำไมนั่งเหมือนตุ๊ดนั่นน่ะล่ะฮะ
แฟน
อุ้ยตึงมากเลยพี่น้องกล้วยหน้าแล้งนะปกติจะไม่แบบนี้นะ
ออกมาข้างนอกได้แล้วมันไม่เคย
กล้วยหน้าแล้งปกติจะไม่
ฮะ ครับผม
พี่น้องนะ
ผมเพิ่งกินยาเข้าไปแล้วโอเคอาการดีขึ้นแล้วก็ออกมา
น้ำไม่ได้อะไรเลยนะ
บ่ถือว่านี่ขาดเลย
ไม่ใช่เขาเอาออกมาหงายเธอแล้วเขาก็เลยเสียบไปวันนั้นน่ะ
ทำไมทำแบบนี้
ก็วันนั้นใครขุดไปไม่รู้เขาตั้งไว้ตรงนี้เขาก็เราไปเสียบไว้
อ๋อต้นฮักนั่นแหละ
เออ
ต้นหักอ่ะ
เอาออกมาตรงนี้สงสัยลืมมาไปแล้วก็เราไปเสียบไปรูมันเหมือนเดิม
ตกแต่งนะฮะ
เขาก็เราไปเสียบรูมันให้มันขึ้น แต่ว่า
เอามานี่เอาหน่อไปฝั่งใกล้น้ำ
นะฮะหมดแล้วนะฮะ
มาจะให้มันโชว์อยู่นี่เหรอ
ตั้งกล้องตรงๆตั้งกล้องตรงๆอย่าเอียงเออ
เอามาเดี๋ยวถือเอง
นี่ฮะต้องก็จะไปเอาหน่อกล้วยเนี่ยไปแช่น้ำนะฮะเนาะ
ไปปลูกลงดิน
ไปปลูกเลยนะครับผม
มันมีสายยางมีอะไร
อ๋อเนี่ยพี่เฟื่องก็นั่งคุย FC อยู่นะฮะเนาะ
อุ้ยหมากพริกเป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
พริกมันออกแล้ว
นะฮะ
โอ้ยมีการเด็ดไปกินแล้วเด้อ
มีเหรอนี่ฮะ
เห็นไหมได้ผลจริงนะคะได้กินจริงนะคะ
อ๋อพริกเป็นลูกแล้วนะ FC
นี่
หลายลูกเลยนะฮะ
ลี่มัน จอบมันหายหมดเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
จอบหายใครขโมย
ขโมยอะไร
แล้ว
ฮะใครขโมยจอบ
อันตะกร้า ที่อยู่ตรงนี้เด้อที่มันเป็นพวกตะข่ายอ่ะพี่เอาไปไว้ตรงด้านพี่เด้อ
นะฮะก็ปลูกไว้ได้ต้นหนึ่ง
อะไรตะกร้าอะไร
สองต้นแล้วก็เป็นต้นที่สามนะฮะช่างต้อมก็กำลังปลูกอยู่นะฮะเนาะ หลายต้นอยู่นะฮะนะ นี่ครับ เสียบดินไว้นะฮะ ครับ หนึ่งต้นโอ้เริ่มต้นเลยนะครับ นะฮะ ยังตั้ม ปลูกอ้อยปลูกว่าถือได้เนี่ย ปลูกว่าถือได้เนี่ย จักหมูเลยนะ ปลูกอ้อยว่าถือได้เนี่ย ใครปลูก ปลูกไม่ถูกไอ้เนี่ย ไปเสียบอย่างนี้ไม่ได้ต้องนอนต้องคว่ำ ฮะ เนี่ยมันจะขึ้นหลาย ตาเลยเนี่ย เนี่ยนะฮะหนึ่งต้นแล้วแต่ว่าปลูกอ้อยอย่างนี้ไม่ถูกนะ FC มันต้อง เนี่ยครับลายนอนอย่างเดียวนะครับเนี่ย เวลาเสียบเนี่ยตามันก็จะตายนะ FC นะเสียดายตาที่มันเนี่ยนั่นอ่ะ พี่พอลลี่ปลูกอ้อยไหม ปลูกอ้อยไหม นะฮะ
มันมีอีกไหมล่ะ
เนี่ยปลูกใหม่หมดเลยนะเอาออกใหม่
เออถ้าปลูกว่างก็มา ปลูกใหม่
นี่นะฮะ
ถ้าปลูกเป็นลูก ลูกสวนอ้อยนะลูกชาวสวนอ้อยนะ รู้ว่าปลูกแบบนี้
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงนะครับผม